สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมที่ดูดฝุ่นดูดขี้ปลาในอ่างปลานะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปลองแกะสินค้ากันก่อนครับ แกะเสร็จแล้วครับผม อ่า มันก็จะมีปลายสองด้านนะครับ ตรงนี้อ่าเป็นที่ที่เราจะเอาเข้าไปในบ่อปลาครับ ก็คือมันจะมีตัวกรองไม่ให้ปลาหลุดเข้ามาด้วยครับ แต่ถ้าเป็นปลาตัวเล็กก็อาจจะหลุดไปบ้าง อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นบ่อขนาด อ่า เส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ ก็น้ำ น้ำก็ใสดีครับ นี่ ปลายสายแล้วก็ อ่า ต้นสาย <laughs> เขาเรียกต้นสาย เราก็พยายามดูด ดูดขี้ปลา พยายามจี้เข้าไปหาที่ขี้ปลา มันก็จะออกมาเป็น ส่วนปลายสายเราก็ดูว่ามันจะมีอ่าปลาเล็กปลาน้อยออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ กับราคา แปดสิบ บาท ถ้ามันไม่ไหลครับ ก็คือว่ามัน มีเศษอุดตันที่ต้นสายมากเกินไป แล้วก็ค่อยบีบตรงนี้ใหม่ครับ หรือถ้าน้ำมันใสอย่างนี้แปลว่ามันดูดออกหมดแล้ว เราก็พยายามจี้ไปที่อื่นนะครับ ที่มีขี้ฝุ่น <laughs> ดูนะครับ เหตุผลที่มันไม่สามารถดูดได้ หอยครับ สรุปการใช้งานนะครับ มันก็จะดูดน้ำได้ดีครับ ไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเป็นน้ำที่ขุ่น มีขี้ฝุ่น หรือมีเศษพวกเศษหญ้าเศษอะไรเงี้ย มันมันชอบจะมาอุดตันตรงนี้ แต่ว่าก็สามารถถอดออกแล้วก็เอาเศษอุดตันออกได้ครับ ก็ปกติถ้ามันไม่เป็นเศษขนาดใหญ่มันก็จะพอดูดได้อยู่ครับ <laughs> ก็ถือว่าคุ้มกับเงิน แต่ถ้าเอาไปใช้กับพวกดูดน้ำจากแท้งน้ำจากอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาแน่นะครับ ดูดได้สบายครับ